ดูดวงชาวราศีเมถุน เทวดานางฟ้าสวยมาก เมื่อคืนไม่ได้นอน ท่านมาหา อำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของท่าน ตกตำแหน่งแหวนเพชร เพชรนินจินดาเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ จะมีเงินทองแก้วแหวนเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาสนับสนุนค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้เจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่ชอบ เจอในสิ่งที่เป็น เจอในสิ่งที่จะต้องทำ สิ่งต่างๆที่เข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ตกตำแหน่ง ปริญญาท่านจะได้พบ สิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ ท่านจะได้มีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา เทวดาดลบันดาล นะครับเมื่อคืนไม่ได้นอนปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า นะครับผมตื่นเต้นเย้ายวนเซ็กซี่ วงล้อแห่งวัฏจักรจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาจะทำอะไรก็ตกตำแหน่งที่ดีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูคอยปกปักคุ้มครองรักษา ตาสับปะรดเกิดขึ้นมีคนคอยแอบดูแอบข้องเกี่ยวแอบข้องแวะท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง ความรักความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้น โชคชะตาของท่านเหมือนโดนปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการชิงไหวชิงพริบ การใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นตกตำแหน่ง The World ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันสมนัตมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นตกตำแหน่ง The Fool ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงให้มองการไกลถึงอนาคตเข้าไว้ ถึงแม้ปีศาจหมู่มารจะเข้ามาก้ำกายคอยกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีเหยียบย่ำท่านที่จมดิน ฟ้าผ่าลงมา The Tower แต่ท่านก็ต้องอดทนอดกลั้นและดวงชะตาของท่านจะดีเองเพราะเทวดานางฟ้าสวยมากหล่อมากลงมาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษา เมื่อคืนท่านไม่ได้นอนเลยเจอปัญหาต่างๆเข้ามา เข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียเป็นไปตามแบบแผนตุลาการกฎบ้านกฎเมืองมีกฎสวรรค์มีกฎโลกมนุษย์มีกฎโลกวิญญาณมี มันการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งเดอะสตาร์ การพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวต่างๆท่านปกปิดซ่อนเร้นยังไงก็ซ่อนไม่มิด สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านดวนควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีการชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งม้าประหยอง นะผมเอมเบโรตกตำแหน่งนักรบ นะผมก็เข้ามาสิครับกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น มุ่งตรงไปข้างหน้า การที่ใครบางคนจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองธุรกิจการงานการเงินให้กับคุณ นะครับผมท่านคิดได้ดีก่อน ไม่มีใครที่จะส่งมอบให้ท่านง่ายๆครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีแต่ข้อแลกเปลี่ยนแต่ว่าดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าเทวดานางฟ้าดลบันดาลให้ นางฟ้าโดนจิตโดนใจทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผัน จะเจริญรุ่งเรืองตั้งมั่น นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดัง นะครับให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ใครก็ใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ เพราะว่าเทวดานางฟ้าดลบันดาลให้ท่านรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองมือของท่านจะได้สร้างฝัน นับสองเท้าของท่านจะได้สร้างฝัน ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีแล้วอัศวินขี่ม้าถือดาบ เขาเรียกปราบศัตรูให้หมดไปสิ้นคนคิดร้ายต้องพังพินาศ นะครับเราไปทำอะไรให้เขาหรือยังไงมันถึงเล่นงานเราอย่างหนัก นะผมโลกแบกไว้ทั้งใบหนักหน่วงเหลือเกิน นะครับผมทั้งเรื่องราวเล่นลับเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆก็มาจัดหนักจัดเต็ม นะผมแต่อย่าไปสนใจรับเงินรับทองเข้าไว้เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเอง โชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูตกตำแหน่งความรักนะครับสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดาบสองไขว้ เกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นให้ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันหลงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้พบได้เจอได้เจอในสิ่งที่ใช่ ได้เจอในสิ่งที่ชอบเจอโอกาสทองโอกาสดี เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ มันค้อนทุบตรงกลางหัวใจ ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคมันตรวจเช็คสุขภาพร่างกายการงัดข้อการยื้อแย่ง การไขชะตาชีวิตหัวใจปลดปล่อยเรื่องราวต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะทำอะไรต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบอาบน้ำมนต์ล้างซวยล้างสิ่งไม่ดีล้างอาถรรพ์ล้างชั่วร้ายออกไป ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชี้นำทางความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน นางฟ้าบนสวรรค์เข้ามาหาคืนนี้ก็จริงแต่ว่านางจะบอกอะไรท่านให้ท่านรีบถาม อย่ามัวแต่สับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะผมการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาชิงไหวชิงพริบ การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสที่จะยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะผมถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่เพราะว่าสิ่งต่างๆนั้นแอบมองคอยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาของท่านอยู่ ท่านจงบรรเลงเพลงแห่งความรัก ส่งมอบเรื่องราวต่างๆคุณงามความดีและจะได้บังเกิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาระแวดระวังเป็นพิเศษชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เงินทองมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันเกิดความคล่องตัว ครับอย่าปล่อยให้ไฟของท่านดับลงเด็ดขาดนะครับมันจะจุดติดขึ้นมายากเป็นอย่างมาก เพราะนั้นไฟแห่งความฮึกเหิม ไฟแห่งอำนาจบุญบารมีวาสนา ไฟแห่งดวงตาชีวิตจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะนั้นอยู่ให้เป็นอย่าดื้อครับอย่าดื้อ นางบนสวรรค์ชั้นฟ้าลงมาเตือนแล้ว เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เรื่องราวต่างๆถึงแม้นะครับท่านจะยืนหยัดต่อสู้แค่ไหนอดทนแก่อดกลั้นมากแค่ไหน นะครับผมนางสวรรค์บนชั้นฟ้าก็จะช่วยเหลือท่านทุก ขณะจิตต่อแต่นี้ไป
สำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและความคิดสร้างสรรค์สูงแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน เดือนนี้ชาวเมถุนจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านอาชีพ ส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบ ในการทำงานสูงคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือมีโอกาสแสดงความสามารถให้ผู้บังคับบัญชาเห็น ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีพลังและแรงบันดาลใจ ในการทำงานมากเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆหรือเริ่มต้นโครงการที่ท้าทายความมั่นใจและความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของเพื่อนร่วมงานและผู้บริหาร อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการงานนอของคุณอาจทำให้เกิดความตึงเครียด หรือความขัดแย้งในที่ทำงานได้คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่พอใจกับนโยบายบางอย่างขององค์กร ควรใช้สติ และความใจเย็นในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือแสดงอารมณ์รุนแรงในที่ทำงาน ช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณมีโอกาสในการพัฒนาทักษะ และความรู้ใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาหรือเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณควรคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนสายอาชีพเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานคุณมีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวเมถุนจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานพิเศษ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นเงินก้อนจากการถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่าแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกนี้ทำให้คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป ช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการเงิน อาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินอย่างไม่ยั้งคิด โดยเฉพาะในเรื่องความบันเทิงหรือการซื้อของฟุ่มเฟือยควรระมัดระวังและควบคุมการใช้จ่ายให้ดีอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบทำให้คุณต้องเสียเงินโดยไม่จำเป็น ในช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือการลงทุนควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการออมและการลงทุนของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนลงทุนหรือซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่เช่นบ้านหรือรถยนต์เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และเปรียบเทียบตัวเลือกต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านการศึกษาส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นในการเรียนและสามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แปลกใหม่ ในการทำงานวิจัยหรือโครงงานต่างๆเป็นโอกาสดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆให้กับอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นความมั่นใจและความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของผู้สอนและเพื่อนๆอย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจกับบางวิชาหรือบางเรื่องที่เรียนควรพยายามควบคุมอารมณ์และมุ่งมั่นกับการเรียนต่อไปการทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่ยากหรือไม่น่าสนใจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในระยะยาว ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนบทเรียน และเตรียมตัวสอบหากมีการสอบหรือการนำเสนอโครงงานสำคัญในเดือนถัดไปควรใช้เวลานี้ในการเตรียมตัวอย่างเต็มที่การวางแผนการอ่านหนังสือ และการทำความเข้าใจกับเนื้อหาอย่างละเอียดจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและทำผลงานได้ดี สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อหรือสมัครเรียนในหลักสูตรใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลและตัดสินใจคุณอาจได้รับข้อมูลหรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ควรใช้โอกาสนี้ในการพิจารณาทางเลือกต่างๆอย่างรอบคอบ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวนและเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ส่งผลให้การสื่อสารกับคู่รักมีความสำคัญมากเป็นพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่รักอาจมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการแบ่งปันความรู้สึกจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องเล็กๆน้อยๆควรใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรงการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและพยายามเข้าใจมุมมองของกันและกันจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์ และความโรแมนติก ในความสัมพันธ์เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูความรักให้สดใสอีกครั้งอาจวางแผนทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการออกเดทแบบสุดพิเศษ หรือการเซอร์ไพรส์คนรักด้วยของขวัญที่มีความหมาย สำหรับคู่รักที่กำลังเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายในความสัมพันธ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และหาทางออกร่วมกันการเปิดใจและยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากจำเป็นอาจพิจารณาการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือนักให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์เพื่อช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวเมถุนที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณในช่วงปลายเดือนจะเสริมเสน่ห์และความดึงดูดของคุณให้โดดเด่นมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกสังคม หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนการสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจในเรื่องความรักได้ง่าย อาจมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พบคนที่ใช่หรือไม่มีโอกาสในความรักแต่ควรอดทนและมองโลกในแง่บวกเพราะช่วงเวลานี้จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงปลายเดือนโอกาสในความรักจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีแต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาและไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจผูกมัดตัวเองกับใครสักคนโดยไม่รู้จักกันดีพอ สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะผูกมัดหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่ควรแน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึก และความต้องการที่ตรงกัน ดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ ส่งผลให้การสื่อสารมีความสำคัญมากในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆควรใช้ทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณในการทำความรู้จัก และเข้าใจคนที่คุณสนใจให้มากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการมีคู่ครองทำให้คุณรีบร้อนตัดสินใจหรือยอมรับความสัมพันธ์ ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองงอ การใช้เวลาทำความรู้จักและเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมีความสุขในระยะยาว โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและท้าทายสำหรับชาวเมถุนในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายต่างๆและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและมั่นคงได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเมื่อคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเองคุณก็จะสามารถดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ